ในโลกเก่าๆนะ ผมเคยได้ยินตำนานเรื่องหนึ่งนานแล้ว <coughs> เมื่อประมาณหลายหลายปีก่อนตอนอายุ20พระเก่าๆคนแก่ๆเนี่ยจบเลยโดนหลอกกันมาเยอะ นะโดนหลอกเงินหลอกทองกันไปเยอะ นะเอามา แล้วส่งของขวัญกันได้เดี๋ยวจะดูให้ไม่งั้นเดี๋ยวไปนั่งสวดมนต์ดีกว่าเพราะว่าเวลามันก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะว่าผมเล่าถึงเรื่องมหาภัยเศรษฐกิจใน5ปีนี้ตั้งแต่ปี68ไปจนถึงปี72ถามว่ามหาภัยเศรษฐกิจมันจะรุนแรงขนาดไหนมันรุนแรงมากแน่นอนโดยไม่ต้องสงสัยนะแท็กซี่สาวแพร่สวัสดีครับนะคุณแท็กซี่สาวแพร่ ก็อย่างที่บอกว่าทำไมภัยเศรษฐกิจมันรุนแรงเพราะภัยเศรษฐกิจเนี่ยมันมาพร้อมกับราคาทองแล้วก็น้ำมันที่กำลังขึ้น สวัสดีนะครับคุณหมี ว่าไงครับสวัสดีครับนะทุกท่านนะ ภัยเศรษฐกิจเนี่ยมันมาพร้อมกับอะไรรู้ไหมภัยเศรษฐกิจครั้งนี้มันมาพร้อมกับราคาทองมันดูง่ายๆอ่ะสแกมเมอร์อะไรเป็นหมื่นเป็นหมื่นคนโอ้โหซ่อนอยู่ในฝั่งพม่านะนึกนะ แล้วแปลกก็มาว่ารัฐบาลกลางเขาไม่จัดการก็งงเหมือนกันนะทำไมรัฐบาลกลางไม่จัดการไปปล่อยให้พวก กะเหรี่ยง DKBA พวกกะเหรี่ยงกะหลางทั้งหลายช่วยกันแทนที่รัฐบาลกลางจะเป็นคนไปจัดการนะเรื่องจริงนะมันก็น่าคิดนะ หรือว่าแต่ละเขตปกครองมันมีเจ้าพ่อเจ้าแม่เฉพาะขึ้นมาก็ไม่แน่ใจซะทีเดียว ถ้าเขตปกครองแต่ละเขตปกครองมีเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็คงจะปกครองยากอยู่เพราะเจ้าพ่อเจ้าแม่คงจะแบบเข้าไปสิงสถิตนะปกครองมากมาย เอาเร็วเข้ามากันนะ มีอะไรก็ไปสวดคาถาเงินล้านกันนะยุคมหาภัยพิบัติผมพยายามเตือนแล้วให้ไปสวดมนต์กันเชื่อก็คือไปสวดแต่ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องสวดเพราะว่าสถานการณ์โลกมันจะชี้ไปเองถึงจุดนั้นนะคนจะเข้ายากหมากแพงคนจะหาเงินยากสวัสดีประนอม นะสาแสน252สวัสดีนะครับนะ สวัสดีครับคุณประนอมนะสวัสดีทุกท่านนะครับนะเข้ามาก็ เราก็มานั่งคุยกันนะถึงสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะเงินทองหายากเข้ายากหมากแพงคนจะค้าขายนะ อย่างวันนี้ปีนี้ได้ยินข่าวว่าอสังหาริมทรัพย์นี่เขาว่าออกยากลงทุนอ่ะ ลงทุนไปแล้วแล้วขึ้นยากเพราะว่าสถานการณ์เงินมันฝืด มันฝืดสถานการณ์การเงินมันฝืด การกู้แบงก์อะไรเงี้ยมันปล่อยยากขึ้นไงมันปล่อยยากขึ้นมันปล่อยปีต่อปีเมื่อก่อนนี้ แบงก์นี่เขาปล่อยให้ง่ายไงแต่เดี๋ยวนี้เขาปล่อยยากเพราะว่าที่ปล่อยยากก็เพราะว่าคนมันกู้ไปตั้งแต่เกาะช่วงประมาณโควิดอะเนอะ ช่วงหลังโควิดอะไอ้ก่อนโควิดอะช่วงโควิดอะ พอกู้ไปเสร็จใช่ป่ะ มันก็เหมือนกับว่าพยายามจะหาเงินไปหมุนแต่มันหมุนไม่ได้ไงพอหมุนไม่ได้เงินก้อนมันก็ไม่มีเข้าธนาคารก็กลายเป็นหนี้เสีย พอกลายเป็นหนี้เสียปรากฏว่ามันถามว่า